สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับนี่ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับนี่ กำลังดันไม้ครับนี่ กำลังเคลียร์ไม้เคลียร์พื้นที่อยู่ครับ ไม้มันหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์ไม้แล้วก็สิไถเลยครับพี่น้อง ลงหางเลยบาดนี้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นายเราเคลียร์ก่อนครับนี่ ดันมาเลยดันมาเลย ยาวๆมาเลย อุ้ยไม้ก็สิหลายเนี่ยจักหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหไปแม่ไปแม่ อุ้ย พนักงานเก็บอึ่งครับนี่ โอ้ เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เออ ดันไปได้ใช่ไหมยังสนะ น่าน้ำมาต้อมใส่กันนี่ครับนี่
เดี๋ยวเสียผูกเอานะ มันบ่ไหล
เอาได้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 
เดี๋ยวเสียผูกเอากว่า มันไปเร็วแน่นะ
เอาผูกเลยผูกเลย
บ่เสียเวลา ไล่แล้วมันก็มันเป็นพืชร่องมันนะหมานะมัน คือพ่อใหญ่ใบเห็นมาล่ะ
มันกระดึบกระดึบไปวะที
เออมันเป็นพืชร่องมัน เอาล่ะพี่น้อง มาแม่ ห่วย เห็นบ่เงิน เห็นบ่ เอา
บ่เห็นซ้ำบ่
ว่า
ห่วย เออเอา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 มาพี่นั่น เอามาต้อมต้อมต้อมใส่กันนี่
มามามา
นี่เอามาเฮ้อเฮ้อใส่นี่นี่
ไล่บ่ไปเว้ย
เอ
ไล่ให้มันลม
อ
ยกกระโดด เรียกว่าบัดนี้
ไป ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ เออ ไปเลยครับไปเลยพี่น้อง ไปเลยครับ ยาวเลย ไปเลยไปเลย ไปไป เฮ้ย เปลี่ยนจางปางครับพี่น้องเอ้ย ไปเลยไปเลย ยาวเลยยาวเลย โอ้ โอเคแล้วครับบาดนี้ มันนี่ก็ตอบลงไปเธอเดียวเลย จอปากอาวแล้ว
มันก็ ไว้ดีอยู่เนาะ
โอเคโอเคอยู่ดอก
ว่าแต่นี่มันก็บ่ได้แล้ว
มันเหลือสั้นมันก็พอแล้วล่ะโอเคแล้วล่ะ
เนาะ
มันเปลี่ยนจางปางแล้ว มันก็ยังแต่ขี้เหอะยังเล็กๆน้อยๆ พอแล้วพอแล้วบัดนี้ เจ้าดำมาไว้นี่ก็ต้อมเจ้ามองนี่ก็พอเลยบัดนี้
งาน โบราณ ไหนวะ
โอ้ยโอล่าเน่าได้อึ่งต้มแล้วครับพี่น้องเอ้ย กบก็ได้อึ่งก็ได้ครับ มาเอามาช่วยพี่ไอ้น้องมาดูเฮา อู้ย กูน่ะ อันนี้กบครับพี่น้องอันนี้อึ่งครับนี่อู้ย โอ้โหหลายวะโอล่าเน่ามานี่
แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวมือไถนี่แห่งสิหลายกว่านี้
งาน
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นายเพิ่น เก็บลงห้วยก่อนครับนี่
เอาเอาอะไรไปให้ปลาไฟเพิ่นเชื่อมเพิ่นมักเชื่อม
อุ้ย หัวมันมาที่ โอ้ มา ตอมลงไว้เพราะว่ามันตันทางเพิ่นครับพี่น้อง เออ ต่อบ่ เรียบร้อยแล้วครับบ้านนี้ โอ้
ใกล้นะ
โอ้ เอาอีกจักรอบกันมาสั่นครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวจัดให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไปเลยครับ สำหรับฟอร์ดเผาเดียวเฮามานี่ครับ เออ กวาดลงมาเลย นี่ละสิเป็นไฮ่ที่ว่าเช่าไว้สิได้มาปลูกบักอึบักแฟงครับนี่ สิได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไปเลยครับนี่ ผลงานของพ่อใหญ่นายเพิ่นสิตอบโจทย์ดีบ่ครับนี่ แต่ว่าก็ดินเพิ่นก็โอเคอยู่ได้ล่ะครับพี่น้อง งามดีอยู่ ห่วยถ้าได้อีหลีเนี่ยโอ้ยพาโอฬารมาแบกเข่งนี่นะเฮา โอ้ยขี้กระเดือนตัวนั้น มาเลยมาเลยอาดามมาจักรอบนึงก็พอเลยนี่ มาเลยยาวมาเลย โอ้ โอ้ระวังไม้ดีด ไปเลยยาวเลย หาอึ่งเด้อหาอึ่ง เห็นบ่อู้ย
อึงอึงย่างตัวนี้
กินได้กินได้กินได้แซ่บแซ่บคือกัน อู้ย อู้ยเบิ่งเบาเบิ่งได้ล่ะกลมบอกเลยครับพี่น้อง อู้ย อู้ อึ่งหลายตัวล่ะครับพี่น้อง อ้าบ่น่าเชื่อเลย ดันไปนำเก็บอึ่งไปนำครับพี่น้อง โอล้านได้สิเต็มถุงแล้วครับพี่น้อง อุ้ยพุ่น โอ้คือแน่นอนเถอะวะ เออ ปลาหญ้าก็หกครับ เออเอาขึ้นขั้นมาละ มีบ่มีบ่ เออเอาขึ้นขั้นไปก็ได้ตัว เออ เออ อุ้ย ดงอื่นคักๆต่อครับพี่น้องเอ้ยนี่ มีวะ เอาไม่ละครับงานนี้ครับพี่น้อง พ่อใหญ่นายนี่แน่นอนดีดีวะครับมื้อนี้ เออ ดันเป็นดันเลยครับมื้อนี้ ขึ้นขั้นไปเลย อันนี้เขาขึ้นนี่บ่ โอเคโอเค เดี๋ยวให้เมียนไม้แล้วเนี่ยก็สิลงหางต่อเลยครับพี่น้องเอ้ย ไถเลยครับพี่น้อง โอ้ ระวังดิ เออจังสี่คือแนวเว้ย เออ ดันหนาอย่างเดียวเฮามานี่พี่น้องเอ้ย ไป เหลืออยู่กองหนึ่งครับนี่ ขึ้นขั้นเลย โอเคเลยครับ โอ้ เออ เอาละ อีกจักรอบครับอีกจักรอบ โอ้ ระวังห่างมันดิ โอ้ฝีมือหลายครับพ่อใหญ่นายเฮามื้อนี้ ถือว่าผ่านอยู่หรอกครับโอเคอยู่ โอเคครับโอเค เดี๋ยวขึ้นหลังก็ถือว่าโอเคดอกผ่านอยู่
โอ้ยบ่แล้ว โอ้เขาฟังบ่แล้วหรอก
เรียบร้อย เว้ย เจียบปานยังพี่น้องเอ้ย โอเคเลยครับ
เดี๋ยวฟังแล้วก็แล้วล่ะ
ไป เหลืออีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามันแล้วไปเลยดันขึ้นขั้นไปมันแล้วไปเลยครับนี่ บ่เก็บขึ้นขั้นกับบ่แล้วครับนี่ นี่ครับเหลืออีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับเหลืออยู่มุมเดียวนี่ครับพี่น้อง อู้สายดันเฮาก็ดันอย่างเดียวครับมื้อนี้ บ่มีหยุดมีหย่อนเลยครับพี่น้องเสียงรถกระหาวครับมื้อนี้ โอ้ โอ้ย เอา แดนจางปางเลยครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นขั้นเลย โอ้ นี่ล่ะปุ๊ใส่ใจหลายครับพี่น้องเอ้ย โอเคเลยโอเคเลย โอ้โหดหลายครับมื้อนี้ โอเคโอเค เออจังสี่คืนนี่เนาะว่าล่ะเนาะ เก็บงาใหม่ขึ้นให้เราเนี่ย โอ้ โอ้ล้านกันโอ้ได้เวียกดีขาดขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย เออ สิบขึ้นไปมันแล้ว สั่นมันก็บ่แล้วครับพี่น้อง โบ ใส่เบ็ดบ่เฮา เอามาอีกจักรอบนึง โอ้ระวังเครือใหม่เด้อ ระวังไม้ระวังไม้ ตอบไม้เบิดเลย เออเก็บขึ้นฐานแล้วเลย ดันขึ้นหันไปเลยเท่านั้น อืม ต้องขึ้นไปนี่ไปเลยนี่ อัดใส่ขั้นไปเลยครับพี่น้อง โอเคเลย เออ โอ้ เฮ็ดตั้งแต่แรกก็แล้วเนาะล่ะเนาะ อู้หุย เอา จัดไหมครับจัดไหม ดับได้ก็สตาร์ทได้ครับพี่น้อง สตาร์ทบาทเดียวจึงเลยครับ แตะแตะก็ติดครับนี่รถฟอร์ดเฮาคันนี่ ไปพูดบ่ ไปลุยเลยครับพี่น้อง ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ ที่ว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ ฝากส่องบ่าวเมืองศรี V สอง ครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนครับสวัสดีครับผม ครับ